ว่าสิเฮ็ดอยู่ มันเอาไปหักต้นซ้ำ ใส่เอาต้นมันใหญ่ๆ น่ะ คนละว่าสิบ่หัก
บ่หัก ใส่ถุงเดียวเดียว หลายเฮ็ดใส่เขาแล้ว โอ้ย เว้ยเว้ยเว้ย
ในน้ำก็เป็นบาดเด้ บอกว่าได้ดี
เป็นยังว่ามันเมื่อย แม่เอาเจ้าไปเจ้าบ่ได้เฮ็ด
ก็เฮ็ดไปตามเรื่องคนดี
ระวังตกรถเด้อ
มังคุดเดือนหน้าเดือนมาสีใหม่ กูอยากไป
ต้นน้ำ ตกรถบ่
ตกรถนะ
แม่กินยาละคือหอนดูปาก
เออ ไม่ อันนั้นกูบ่ทันเอาลงมาอยู่ ยอดอันมันกู
โอ้ มันยังคือใหญ่ตายแล้ว
แล้วว่ามันยาก
โอ้ เพิ่นจะมาให้แม่มันเบิ่งมันยักษ์
พ่อ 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 พ่อ
เอามางมลูก เอามา
โอ้ ได้มันยักษ์มาพร้อม ต้นน้ำได้มันยักษ์เลยบ่ลูก
ฮัลโหล
หนูขุดมา
หนูขุดมา หนูขุดได้
ถุงละโล มันสิใส่ได้บ่ล่ะป้าน้อย มันมีถุงใส่เดียว ถุงใหญ่มันเบิด
ขุดเอา มีแค่นี้แหละ แม่ดาว แม่ แม่ดาว แม่ดาว
เฮ็ดห้าถุง
เฮ็ดจังได๋ล่ะบัด
แม่ดาว
บัดทีนี้มันก็ต้องเฮ็ดห้าถุงที่นี่บัดทีนี้
ไม่ได้ยิน แม่ดาว แม่ดาว แม่ดาว
ครับผม
แม่ได้ยินไหม
โอ้ย นึ่งให้พร้อม